มันไม่ได้มีความรู้ใหม่ๆ รู้สึกว่าเปิดโลก คิดว่าเรียนเป็น master ไปเลยดีกว่า มันไม่ใช่ที่ที่เราจะแบบค้นหาตัวเอง สรุปแล้วหมดไป สิบ ล้านบาทคุ้มไหม Hello ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Story Time ซึ่ง Story ในวันนี้ก็คือไปเรียน MBA Top U โลกที่ Yale University หมดไปเกือบ สิบ ล้านบาท ชื่อ Yale University ก็อาจจะคุ้นๆหูถูกไหมมันเป็นมหาลัยที่แบบคุณหนูในซีรีส์ฝรั่งอ่ะเขาอยากเข้ามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Blair Waldorf จาก Gossip Girl หรือ Rory Gilmore จาก Gilmore Girls ก็จะมารีวิวหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรียนอะไรบ้างประทับใจอะไรที่สุด คุ้มไหม สมัครยังไงทำไมถึงเลือกที่นี่ สำหรับใครที่ไม่รู้นะว่า MBA เรียนอะไร MBA หลักๆ แล้วอ่ะคือการเรียน business แบบกว้างๆ MBA ส่วนใหญ่เราจะแบบ สอง ปีนะที่อเมริกา แล้วแบบปีแรกใช่ไหมก็จะเป็นการเรียน core courses หรือว่าจะเป็นพวกแบบ general general management นี่แหละ มีพวกแบบ marketing finance เอช อาร์ ส่วนปีที่ สอง ใช่ไหมเราก็จะได้เลือก elective มากขึ้น หลายมหาลัยเขาก็จะมี concentration หรือมี major สมมติเราอยาก major marketing อย่างเงี้ย ปี สอง เราก็เลือก elective ที่มันเป็น marketing หน่อยสำหรับเรื่องเรียนอะส่วนตัวนั้นรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากไปอะเพราะว่าอยากได้ความรู้อะคนที่ไม่ได้เรียนปอตรีด้าน business มาก็จะรู้สึกว่าได้อะไร แต่สำหรับแนทอะคือแนทเรียน business มาแล้วไงตอนปอตรีแนทก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีความรู้ใหม่ๆขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้บอกว่าแนทไม่ได้อะไรเลยนะแนทรู้สึกว่าสิ่งที่แนทได้น่าจะเป็น soft skill มากกว่า อย่างแรกเลยคือ strategic thinking แนทรู้สึกว่าแนทได้คิดภาพแบบกว้างๆมากขึ้น ได้มุมมองการคิดแบบเป็นผู้นำมากขึ้น เพราะว่าในคลาสมันจะเป็นเคสใช่ไหม แล้วเราจะต้องเอาแบบทุกศาสตร์ที่เราเรียนมา มาผสมกันเพื่อจะตอบคำถาม แล้วก็ discuss ในห้องเรียนทำให้เรารู้สึกว่าเราอะอยู่ในสถานการณ์นั้นจริง ๆ และแบบสมมติถ้าเรากลับไปทำงานอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ เราเคยเรียนเคสแบบนี้นะ เราแบบเอามาประยุกต์ใช้ได้ไหม อย่างที่สองที่แนทได้เลยนะ คือเรียกว่า influencing skill ละกัน อย่างเช่นมันมีคลาสหนึ่งที่แนทลงอ่ะ มันเกี่ยวกับแบบ influencing ใน organization แบบล้วนๆเลยทำให้คิดภาพกว้างมากขึ้นว่าแบบเออคนเราถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในองค์กรอ่ะ มันไม่ใช่แค่เราทำงานของเราให้ดี แต่ว่าเราจะต้องมี skill ในการทำให้คนอื่น เขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยาก support หรือว่า process การคิดอะว่าเราจะต้องเริ่มจากการแบบ influence คนแบบไหนก่อน เพื่อจะทำให้สุดท้ายแล้วอะทั้งองค์กรเห็นด้วยกับเรา ซึ่งอันนี้นะว่าแบบน่าสนใจมาก ส่วนเรื่องเพื่อนอย่างเงี้ยนะว่าข้อดีเลยนะ คือเราจะได้เจอเพื่อนจากแบบทั่วโลกเลยมาจากหลายประเทศเลย แล้วก็หลากหลาย experience มากเลย แล้วพอมาคุยกันในห้องเรียนใช่ไหม มันก็จะได้แบบ perspective ที่แบบหลากหลายมาก เพราะต้องยอมรับว่าแบบการที่เราเรียนอยู่เมืองไทย และอย่างแนทใช่ไหมจบจุฬามา รู้สึกว่าหลาย ๆ คนมันก็ demographic เดียวกัน ความคิดประสบการณ์อะไรมันก็คล้าย ๆ กันไปหมด เลยไม่ค่อยได้ยินมุมมองใหม่ ๆ มากสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าเปิดโลกเลยทีเดียว แล้วที่แนทชอบมาก ๆ นะ คือทุกคนนะเขามาด้วยแบบ open mind แบบเขายินดีไปเที่ยวด้วยกันยินดี hang out ยินดีแบบทำอะไรใหม่ ๆ ลองอะไรใหม่ ๆ ที่แบบทำให้เราก้าวออกจาก comfort zone อะสุดท้ายเรื่องการหางานนะคะ จบ MBA มาแล้วอะ opportunity ในการทำงานอะเยอะที่สุดเลยในบรรดา master แบบ อื่นๆ สายงานยอดฮิตเลยนะก็จะเป็น consulting ไม่ก็แบบ banking แต่ว่าจะไป tech หรือว่าไป retail ไป industry ไหนก็ได้เลย แต่คือ average แล้วจบ MBA ที่ US มาใช่ไหมเงินเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณแสนสามถึงแสนหกถ้ารวมแบบโบนัส รวม stocks รวมต่างๆ นานา หลายคนก็แตะประมาณ สองแสน ต่อปีได้เลย คนแบบแรกเลยคืออยากได้ความรู้แบบเจาะจง รู้สึกว่า MBA อ่ะไม่ได้สอนความรู้ที่แบบ specific และลึกขนาดนั้น คือถ้าเราอยากเฉพาะทางอ่ะคิดว่าเรียนเป็น master ไปเลยดีกว่า โดยเฉพาะถ้าปอตรีเราเรียน business มาแล้วอะถ้าเราอยากมาเรียน MBA เพื่อหาความรู้ที่ advanced ขึ้น รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่แนทเรียนก็รู้สึกว่ามันคือเรียนซ้ำจากที่แนทเรียนตอนปอตรีสองคือคนที่ประสบการณ์เยอะแล้วแบบประสบการณ์การทำงาน สิบ ปี up อย่างเงี้ยแนทรู้สึกว่าคนที่แบบ experience เยอะ ๆ แล้วว่าการมา MBA แล้วคิดว่าจะได้แบบ up เงินเดือนหรือว่า up ranking อย่างเงี้ยมันจะไม่เหมาะ เพราะว่าจบ MBA มาสุดท้ายแล้ว role ที่เราจะได้อะมันก็จะอยู่ในแนวประมาณ senior manager แบบที่สามเลยนะคือคนที่ไม่แน่ใจว่าจบ MBA ไปแล้วอยากจะไปทำอะไรต่อ เพราะแนทรู้สึกว่า MBA มันไม่ใช่ที่ที่เราจะแบบค้นหาตัวเองขนาดนั้น เหมือนเราต้องรู้อยู่แล้วอะว่าเราอะอยากจะไปทำอะไร เพราะอะไรรู้ไหมหลายคนอาจจะเข้าใจจุดนี้ผิด หลายคนอาจจะคิดว่า MBA เป็นที่ที่เราแบบอาจจะค้นหาตัวเองได้ได้ลองอะไรใหม่ ๆ อย่างเงี้ย แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะ recruiting ของหลาย ๆ อย่างอะมันเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะ อย่างเช่น banking อะเข้าไปปั๊บอาทิตย์แรกคือเราก็เริ่ม recruit สำหรับ banking แหละ หรือ consulting ก็ตามก็คือแบบ สอง เดือนเข้าไปแล้ว ยังไม่ได้ได้ความรู้อะไรขนาดนั้นเลยนะ ก็ต้องเริ่มหางาน consult แล้ว มันก็จะมี สอง ส่วนเนอะส่วนแรกก็จะเป็นตัวคะแนน อีกส่วนก็จะเป็น essay ด้านคะแนนอะถ้าเราเป็น international student เราก็มี สอง อย่าง อย่างแรกเลยคือ GMAT หรือไม่ก็ GRE แล้วก็มี English Proficiency Test ไม่ว่าจะเป็น IELTS หรือ TOEFL อ๋อ แล้วก็ stat อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคือ GPA แต่ว่า GPA เนี่ยคือเราแบบแก้ไม่ได้แล้วเนาะสำหรับ MBA Top U นะ ที่อเมริกา GMAT ควรจะได้อย่างน้อย เจ็ดร้อย up จริง ๆ แล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบ คือ safe เลย ส่วน TOEFL อย่างเงี้ยแนทได้ยินมาว่าควรจะแบบร้อย up GPA ที่แบบ safe safe เลยอะควรจะแบบ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด แต่ขอบอกนะว่า process ในการเตรียมสอบของแนทคือแบบยากลำบากมาก แนทสอบมาครั้งแรกใช่ไหม GMAT อะได้ หกร้อยแปดสิบ เหมือนจะเยอะถูกไหม แต่up ขึ้นไปยากมาก แนทอ่านประมาณแบบปีหนึ่งได้อะวันหนึ่งแนทอ่านประมาณ สี่ ชั่วโมง และถ้าเสาร์อาทิตย์อะแนทจะอ่าน แปด ชั่วโมงเลยทำอย่างนั้นไป สี่ เดือน โชคดีช่วงนั้นนะโควิด มันเลยแบบไม่ได้เหนื่อยมาก สอบครั้งที่ สาม ได้ เจ็ดร้อยสิบ ก็แบบ อยากได้ เจ็ดร้อยยี่สิบอะก็ไปสอบอีก สอง รอบนะ แล้วก็ไปลงคอร์สเพิ่มด้วยนะ เพราะรู้สึกว่าเอออ่านเองไม่ไหวแล้วต้องมีคนช่วย สุดท้ายสอบมาแล้วคะแนนน้อยลงด้วยนะ โอเคไม่ไหวแล้ว เรายื่นที่ เจ็ดร้อยสิบ ก็ได้สำหรับ GMAT นะคะเขา limit ให้สอบได้ ห้า รอบต่อปี แล้วแบบใน lifetime เลยเหมือนจะสอบได้แค่ แปด ครั้งเท่านั้น ส่วนด้าน essay นะคะ คือแนทก็เขียนไปแบบเกือบปีเลย แต่มันเน้นแบบเร่งๆ จริงๆอ่ะน่าจะประมาณแบบ สี่ เดือนหลัง หลายคนก็จะแนะนำว่าให้มี consult แต่หลายคนก็บอกว่าไม่จำเป็นก็ได้ ส่วนตัวแนทใช้ consult เพราะแนทรู้สึกว่าสบายใจกว่า แต่ค่า consult ก็ค่อนข้างแพงสำหรับแนทแนทว่าคุ้มไหมแนทว่าคุ้มเพราะแนทรู้สึกผลลัพธ์ที่แนทได้อะคือเป็นสิ่งที่แนทไม่คิดว่าแนทจะเขียนได้เองแน่นอน essay ก็จะแบบคำถามกว้างๆเป็นแนวประมาณว่าแบบ goal ของเราคืออะไรหลังเรียน MBA Short term กับ long term หรือไม่อาจจะเป็นแบบ value ของเรา what matters most to you การที่เราแบบ stat above average ของมหาลัยนั้นๆน่ะจะทำให้เราได้ทุนมากขึ้นแนทก็เลยจะแนะนำว่าให้เราอะไป search ก่อนเลยว่าแบบมหาลัยอันนี้ average G P A average GMAT ของเขาอะเท่าไหร่ และเราอะสมัครมหาลัยเป็น tier เนาะ อันที่ stat ของเราอะเป็น average เลย แล้วก็อันที่ stat อะสูงกว่าของเรา แล้วก็อันที่ stat ต่ำกว่าเรา ถ้าเราอะสมัครมหาลัยที่ stat อะต่ำกว่าเราอะโอกาสสูงมากเลยที่เราจะได้ทุน แนทก็รู้จักนะบางคนที่เขาได้ทุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเรียนฟรีเลยอะอาจจะต้องเป็นมหาลัยแบบ top ยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้ ส่วนแนทเองอะแนทได้ทุนจาก Yale ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นนะแนทติดอยู่ สาม มหาลัยใน สี่ ที่แนทสมัครไปแนทติดที่ Kellogg Yale แล้วก็โคลัมเบีย ส่วนตัวแนทอยากอยู่ในเมืองที่เล็กๆหน่อย เพราะแนทรู้สึกว่าแนทจะได้สนิทกับเพื่อน แล้วการที่เราแบบไปอยู่เมืองใหญ่ๆแบบนิวยอร์กอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะเกินไปอ่ะ เราก็จะแบบไม่ค่อยได้hang out กับเพื่อนหลากหลาย เราอาจจะแบบเกาะเป็นกลุ่มหน่อย อย่างเช่นแบบเกาะกลุ่มคนไทย เกาะกลุ่มเอเชียอะไรอย่างเงี้ย แล้วแนทรู้สึกว่าแบบค่าครองชีพที่นิวยอร์กอะมันแพงมาก แพงเกินไปแนทก็เลยตัดโคลัมเบียออกไปที่แรกเลย แนทอะชอบ class size ที่มันเล็กหน่อย แล้วพอแบบแนทติดทั้งคู่แนทก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่ๆที่เรียนอยู่ที่นั่น หรือกับพี่ๆที่แบบจบจากที่นั่นมาแนทค่อนข้าง vibe กับนักเรียน Yale มากกว่าตอนนั้น Yale จะเป็นคนที่แบบ introvert introvert หน่อย ค่อนข้างมีhobby ที่หลากหลาย น่าสนใจดี บางคนอย่างเงี้ยชอบแบบ art มากๆเลย เคยทำงานใน museum มาก่อน บางคนแบบเรียนหมอจบมา แต่ว่ารู้สึกว่าอยากแบบเป็น management ในโรงพยาบาล แนทรู้สึกว่าในกรณีของแนทอะมันคุ้ม เพราะว่าแนทได้สิ่งที่แนทอยากได้อะคือหลักๆของแนทในการไปเรียน M B A อะมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกเลยคือแนทอยากใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆ อยากได้ perspective ใหม่ๆ สอง คือแนทอยากได้งานใน global company เพราะแนทรู้สึกว่าตอนที่แนททำอยู่เมืองไทยอะ scope มันก็จะค่อนข้างแคบเนอะมันก็จะอยู่แต่แค่ในไทยแลนด์ แต่แนทอยากทำงานบริษัทแบบระดับโลก สิ่งที่เราทำอะไม่ได้ impact แค่ประเทศเรานะ แต่เป็น headquarter ที่สามารถ impact ได้ทุกสาขาทั่วโลกเลย แล้วก็คือแนทได้ไง คุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุคคลเนอะรีวิว M B A คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.